พาท่านมาชม ทุ่งดอกไม้ป่าครับ อยู่บริเวณน้ำตกสร้อยสวรรค์ ที่นี่จะมี ดอกไม้ป่าหลากหลายพันธุ์ ขึ้นแซมกัน เหมือนกับปูพรมด้วยดอกไม้ อีกมุมหนึ่งของน้ำตก สร้อยสวรรค์นะครับมีแปลงทุ่งดอกไม้ป่า สามารถมาเที่ยวชมได้ในช่วงฤดูปลายฝนต้นหนาว หรือประมาณ เดือนพฤศจิกายนทั้งเดือนนะครับหลังจากนี้หลังจากน้ำแห้งแล้ว ดอกไม้ป่าเหล่านี้ก็จะเริ่มแห้งลงและก็หมดตายหมดในที่สุด นะครับขอเชิญชวน นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชม ทุ่งดอกไม้ป่า น้ำตกสร้อยสวรรค์ครับ
วันนี้นะคะน้าไกด์นะคะได้พาเรามาที่ทุ่งดอกไม้น้ำตกสร้อยสวรรค์อย่างนี้เลยค่ะ ถ้าไม่มาเสียใจมาก ชอบมากสวยจริงๆค่ะ อยากให้มาดูกับตา ไม่เคยเห็นที่ไหนอลังการเท่าที่นี่เลย
พวกนี้ก็เป็นหญ้าสกุลหญ้า
เทคใหม่
ดมกลิ่นหรือยังหอมนะครับ ผมไม่จามนะก่อน